นะคะกับช่วงนี้ช่วงไร้สาระออกส
ไร้สาระออกโส
ด
ดช่วงนี้
ช่วง เดี๋ยวเราจะมาทำการทุบ
ทุบ ทุบนะฮะ หลายคนบอกว่าการทุบทำลายโน้ตบุ๊กเนี่ยมันยากแต่เราจะมาทุบให้ได้ภายในห้าวินาที
อืม ใช่แล้วปกติแล้วเนี่ย ใครหลาย ๆ คนคงจะเคยเห็นแล้วใน YouTube ที่เขาจะมีการเอาเครื่องปั่นเนี่ย ยี่ห้อน่าจะเป็น Moulinex มั้งเอามาปั่น iPad กับ
เออ
iPhone
ใช่
เออ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำการทุบ
พร้อมไหม
นี่
จับเวลานะ
ห้าสี่สาม
สี่สามสอง
ฮึด
เอาเสื้อออกมา เอามาไหม
เอามา เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวกล่อง ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการขโมยสินค้านะคะ จากห้างสรรพสินค้าว่า
บิ๊กซีโลตัสนะฮะ
ใช่แล้วทำยังไงให้รปภจับไม่ได้
เออ
แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา
นี่ซีเรียสเหรอเนี่ยซีเรียสเหรอ
ซีเรียสวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการขโมย
จริงเหรอแก
นี่
นี่ซีเรียสจริงเหรอ ซีเรียสเหรอ
ซีเรียสซีเรียสเราจะขโมยนี่แหละ
เดี๋ยวบิ๊ก
MacBook
บิ๊กซีโลตัสมาดูเนี่ยยุ่งเลยนะ
เออ นั่นสิ
ไม่โลแบ็กโลแบ็กถูกลงกว่าเดิมเย้เรารักคุณนะเออโอเค
โรแบกถูกลงกระเดิม จุ๊บจุ๊บล้อเล่น เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีให้หลาย
เออ
ๆ คนที่เวลาอยากจะเก็บโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าถือไปมันอาจจะไม่สะดวกเผื่อมันตกหลุดมือขึ้นมา
ถูกต้อง ใช่
เราก็เลยจะสอนวิธีทำกระเป๋าง่าย ๆ ด้วยเสื้อนะคะ เสื้อฮูดเราจะใช้เป็นเสื้อฮูดนะแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
แนะนำว่าให้ใช้เป็นผ้ายืดดีกว่านะ
ใช่ฮะและที่สำคัญนะครับผมทำง่ายแล้วก็รวดเร็วมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยโอเคมาทำวิธีเออ
มา ตอนแรกนะคะปูลง
ปูลงแล้ว
บนโต๊ะนะคะ เอาทางด้านฮูดอันนี้ออกมากางแขนออก
อ่า แล้วเราก็วางไปตรงจุดกึ่งกลางของ นี่นะฮะของเสื้อนี่แล้วเราพับขึ้นมา
เสื้อ พับนะคะ พับตลบขึ้นไป
พับ ตกขึ้นไปปุ๊บ
ให้มิดให้มิด ให้มิดฮึบ
ให้มิด แล้วเราก็
พับนะคะ เอาขอบมันสอดเข้าไปข้างใต
สอด้เข้าไปข้างใต้แบบนี้เห็นไหมฮะนี่ดูเดี๋ยวเราพิงอย่างนี้ให้ดูเห็นไหมฮะ
นี่นะ
นี่ พับสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็วางลงไป
โอเค
ปึ๊บเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
เอาฮูดมา
นี่ตรงส่วนฮูดนี่ทับปิดไปอย่างนี้
ทับปิดนะคะ โดยการง้าง ดึงนะดึงนะ
ง้างเออ
ให้ให้ตรงส่วนฮูดเนี่ย มันครอบกับตรงปลาย เดี๋ยวนะมันยังมันฮูดไม่ได้เดี๋ยวนะ
ใช่
ต้องไอ้นี่ลงมานิดนึง ให้มันเหลือที่ให้ฮูดมันแบบว่า
อ่า
พับเข้ามาได้นะ
นี่นะฮะ
โอเค
พับเก็บปุ๊บอ่ะ
ชึบ ดึงคนละข้าง
นี่ครับพับเข้าไปอย่างนี้เลย
อ่าแล้วอีกฝั่งหนึ่งชึบ
ได้ไหม อีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ เชิบ
ได้แล้ว
เชิบอ่าแล้วเราก็พลิกขึ้นมา แบบนี้
นี่ แล้วแขนมันจะขึ้นมาทางด้านนี้นะคะ
นี่นะครับ
ต้องด้านนี้ ด้านนี้ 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 นี่
อ่าโอเค
อ่าไม่ต้องพลิกนะ ไม่ต้องพลิกนะ
ไม่ต้องพลิกนะครับ
มัดอ่า ให้พี่ซีมัด
ฮงเทเดโฮเทโฮเฮ
แล้วแม่นางมเหสีจำต้องจากจากพระราชวังเคียงบก เธอโดนพระแม่เหสีรองป้ายร้าย
เฮ้ยสมาเคโรประกบัสบยอเฮ
มันภาษาอะไรเนี่ย มองโกวะเนี่ย
นี่เห็นไหม สำเร็จแล้ว
ใช่แล้วเหมือน <laughs> เหมือนเกาหลีอพยพอะ
พี่ว่าเนี่ยถืออย่างเงี้ยไปคนไม่กล้าเดินผ่าน
ทำไมอะ
คิดว่าคนบ้า
จริง เพราะฉะนั้นนะ
เออ
<laughs> ไปเวลาไปขโมยของในห้างอะ
อืม
<laughs> คือแบบว่ามันมันก็เนียนนะ แต่มันจะไม่เนียนตรงที่ยามมันจะสงสัยแกมานั่งพับอะไรบนพื้น
ใช่เห็นไหมฮะ ว่าแข็งแรงทนทานมาก นี่ดู
เออ แค่อย่าแค่อย่าให้ฮูตรงข้างล่างนี้นะคะ
รอบ
มันหลุดก็พอ
ๆ ไม่หุดไม่หลุดนะ จริงๆจริงแล้วก็ไม่หลุดนะมันแน่นมาก
ใช่มันแน่นมาก ต้องแบบให้มันแบบฟิตๆหน่อยอย่างนี้
ปาน้องกี้
ไปไหน
ห้าสี่สามสองวิ่งเลยนะ
ห้าสี่เดี๋ยวลารายการเราวิ่งเลย
โอเค
<laughs> อันนี้ขายน่าจะประทังชีวิตเดือนนี้ได้อยู่
ใช่ ประทังชีวิตน้องกี้ไม่ได้ แต่ประทังชีวิตพี่ได้ นะ ณ จุดนี้ ณ จุดนี้นะ
ณจุดนี้
ประทังชีวิตพี่ได้
แล้วชีวิตกี้ล่ะ
อะ น้องกี้เต็มเต็มแต่พี่ไม่เต็มไง พี่มันครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งเอ
นะเดือนนี้เดือนนี้พี่ครึ่งครึ่งนะ
อ ครึ่งครึ่งอืม
เออ เสียวอยู่นะ ครึ่งครึ่งเนี่ย
เสียวอยู่นะ โอเค
เออ
มานะคะ ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าถือโน้ตบุ๊กเมื่อยมือมันหนักก็ทำแบบนี้แหละสะพายไหล่มันก็จะช่วย
ครับ ใช่ ถูกต้อง
อ่าให้เราได้เบามือขึ้นบ้าง
เผลอๆเนี่ยพวกโจรมิจฉาชีพไม่รู้รู้ข้างในคืออะไร
เออ ถูกเหมือนกับเวลาที่เขาซ่อนเงินหลายสิบล้านอ่ะ
เออ
เขาจะใส่พวกถุง
อ่า
เค เอฟ ซี ถุงเซเว่นถุงดำอย่างเงี้ย
ใส่ไว้ในซาบิน่า
สามี <laughs> ดุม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 
ดุมดุมนะฮะใส่เข้าไปในดุมดุม
เอ้ย ถ้าดุมดุมนี่พื้นที่มันน้อยนะ ต้องเอาฟองน้ำออกก่อน
เออ ใช่ แสดงว่าใส่
อุ้ยจริง อะไรไม่รู้เรื่อง
แสดงว่าใส่ดุมดุม แสดงว่าใส่ดุมดุมอ่ะโบกี้ใส่ดุมดุม
ไม่รู้เรื่อง ไม่อะ เห็น เห็นในโฆษณาคือกี้ไม่ได้ใส่แต่ว่า
โบกี้ใส่ดุมดุม
คริสหอวังเขาใส่ไงไม่เห็นเดี๋ยวตอนนี้เขาเหวี่ยงโฆษณาตัวใหม่อะแบบ
ไม่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ
เฮ้ย รีบส่งตัวช่วยมาช่วยพี่ด่วนแล้วเขาเหวี่ยงมาแล้วมันลอยมา
เราใส่โอโนโนโอโนโนเหรอตอนนี้
โอนามิ โอโนโน
<laughs>
อันนั้นอันนั้นมาเก็บกักเก็บไขมัน
เอ
นี่ไงไม่ก็เป็นผู้หญิงท้องใส่ชุดที่มันคุมท้องอะใหญ่ๆ
อ ต้องถามส้ม
ต้องใส่ส้ม
ส้มมาใส่โอนามิ
จริงเหรอ
จริงส่วนรุ่นรุ่นอะไรนะโซมาโต้
โซมาโต้
เออ
หุ่นพี่ส้มยังมีอะไรต้องใส่อีกเหรอ
ใส่ใส่ที่เห็นนั่นอยู่ใส่อยู่
อ๋อ ถ้าถอดออกนี่คืออ้วนเลยอ้วนกว่ากี้อีก
เออ ใช่ถอดออกอ้วนเลย
อืม
ใส่โอนามิ
โอนามิ
สังเกตดูเวลาถ่ายฟิลเกต
อ่า
เออ เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดู <laughs> รอดูได้นะวันพฤหัสนะคะช่อง
ใส่โอนามิ เออ
ห้า I Feel Great เดี๋ยวรอดูพี่ส้ม
ท่าเขาไงนะท่าเขาไงนะ
จำไม่ได้แล้วอะ
I อะไรนะ I
I feel
feel
great
great
เออ
ท่าข้าวต้มอะอะไรนะ อะไรขออีกรอบหนึ่ง
I feel great
I feel get I get เอ
great โอ้มีเรื่องจะเมามอย
อ
เมื่อวันก่อนหน้าเดี๋ยวจะ
เรื่อง
on air เร็วๆนี้แหละพี่ส้มเขาใส่เป็นชุดไทยแล้วมันเป็นชุดเกาะอก
ครับ เออ
ทีนี้ไปถ่ายกับพี่ท็อป
เออ
พอถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยเอ่อพี่ส้มเนี่ยเขาก็
ก็อกหลุด
ถูก
ฮะ
มันมันทั้งดุมๆทั้งเกาะอกมันหลุดลงมากองอยู่ที่พุง
จริงเหรอ
จริง <laughs> ไอ้พี่ส้มไม่ดูดูรายการเราหรอเออ มันหลุดมากองอยู่ที่พุง แล้วทีเนี้ยพี่ท็อปเขาก็เลยจะมาหาวิธีช่วยส้มหันหลังเขาก็ดึงฮึดขึ้นมาผูกอึชอย่างนี้โอ้บึ้มเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
โห แบบนี้นี่ ไม่เป็นอันนวดนะฮะ ที่วัดโพนะครับผมกำลังนวดอยู่
<laughs> เป็นวิธีการทำดุมๆไง
เปล่า ตกใจอะไรเลยป่ะ
ทำไมอ่ะตกใจอะไรอ่ะ
ขนหน้าอกเต็มเลย
โอ้ยพี่ส้มอะเหรอ
เออ จริงๆขนหน้าอก ที่เห็นน่ะ นะ คือของปลอม จริงๆแล้วส้มเป็นกระเทย
อืม เออ
เออ
ใช่ไหมดูจากโหนกแก้มแล้วก็รู้ว่าพี่ส้มผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงหรอก
ใช่ ส้มน่ะ โอ้โห เมื่อก่อนนี่นะ ทั้งจับกัง ไถนา นะฮะทำมาหมด
อ๋อ
เออ เห็นว่าผมแดงเลย ตากแดดเยอะผมแดง
ผมแดงตากแดดเยอะผิวนี่ก็ทำนาเยอะ
เออผิวดำ เออ
อืม เราจะโดนฆ่าไหมเนี่ย
โบกี้มีผู้ชาย
เอ้ยเมื่อกี้เป็นผู้หญิง ดูดิขาวขนาดนี้แสดงว่าไม่ตากแดด
<laughs> สรุปว่าดุมๆหรือเปล่า
เราอยากเราผ่านเรื่องนี้ไปเถอะ โอเควันนี้นะ <laughs> อ่ะก็เป็นว่าก็สามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ
<laughs>
รายการ CoolTube โชว์มันเจ๋งนะคะ
ครับ
ทางอ่า Like ที วี นะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันจันทร์นะคะ และสามารถชมได้อีกช่องทางหนึ่งคือช่อง
รักลูก Family Channel นะฮะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
Channel
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
และสามารถติดตามได้นะคะทางแฟนเพจของรายการเราด้วยนะคะ Like ที วี และทางรักลูก Family Channel นะ
ใช่แล้วนะฮะ เข้าไปพูดคุยกันได้ด้วยนะครับผม รวมถึงดูรายการย้อนหลังกันได้ในนั้นนะ โอเควันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับผม สามทุ่มครึ่งวันนี้อยู่กันต่อนะฮะ กับมาดามส้ม
มาดามส้ม เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่า
เออ
ให้ไปรอดูบางคนสงสัยว่า
เออ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าที่คุณส้มเนี่ยเขาเกาะอกหลุดกลางวัดโพอะไรอย่างงี้
ใช่
เดี๋ยวต้องไปรอดู
สวัสดีสวัสดีแล้วพูด สวัสดีค่ะ ดิฉันส้มปรียนันท์กิริยาสวัสดิ์ค่ะ พูดสิทำเลียนแบบส้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันส้มปรียนันท์อะไรนะ
เออ ตอนเป็นผู้ชายไม่ชื่อปรียนันท์นะ ชื่อปีชา
อ๋อไม่
ส้มเนี่ยชื่อจริงแล้วชื่อปีชา
อ๋อ ปรีชา
อ่า ปรีชา
อืม เอ้ยเดี๋ยวไปลองทักเด้อวันหลังนะคะ
เออ เออ
เอาเป็นเอางี้ดีกว่า
<laughs>
ใครที่ดูรายการอยู่นะคะ
เออ
แล้วก็ช่วงบิงโกสามทุ่มครึ่งนี้ แล้วบังเอิญว่าบิงโกให้ทักพี่ส้มไปเอาเดี๋ยว
เออปรีชา
ปรีชา แล้วเดี๋ยวรอดูรอดูหน้าพี่ส้ม พี่ส้มจะ
ขนเออ
แบบหน้าแบบฮึ
ขนหน้าอก
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย คนที่เมื่อเขาถอดที่ไปแว็กเนี่ยส้มนะ
เออ
จริงๆแล้วเป็นส้ม เออ เขาปิดหน้าปิดตาไว้ส้มเลย
จริงเหรอ เออหุ่นใช่
หุ่นใช่เลย เออ
จริงๆเขามีซิกแพคแต่ว่าเขาใส่เขาใส่โอนามิอยู่
ตอนยังไม่ใส่ตอนยังไม่ใส่โอนามินะ ตอนนี้ใส่โอนามิอยู่นะฮะ โอเค
ซิกแพคหาย
ลาดีกว่า <laughs> มามอยเยอะแล้ว
เนาะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะโบกี้กับพี่ซีลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์สองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ